เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ไม่ได้เกม Zone Four อีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะลองเอาเซตที่เราเพิ่งทำเนี่ยไปลงเกรฟดูนะฮะซึ่งผมเอาไปลองลงแล้วแหละอยากจะบอกเลยว่า <laughs> แม่งลงไม่ได้ว่ะไม่รู้ว่าเราไม่เก่งพอหรือมันมันผมคิดว่ามันน่าจะลงได้แหละแต่มันไม่เหมาะมันยังไม่เหมาะกับการลงเกรฟเว้ยเซตที่เรามีเนี่ยมันต้องเป็นเซตที่ยิงระยะไกลเท่านั้นนะถึงจะเหมาะถามว่ามันลงได้ไหมมันลงได้แหละแต่ต้องใช้ฝีมือสักนิดนึงเดี๋ยวผมลงให้ดู สองสาม รอบนะเพราะผมลงไปแล้วประมาณสามรอบไม่ผ่านสักรอบนะอ่ะผมซื้อมาอีกสักสามรอบแล้วกันไม่ผ่านเพราะว่ามันไม่รู้สิผมอาจจะไม่ถนัดอ่ะเออเอาจริงเราเคยเอาพงไพมาลงอ่ะมันผ่านไม่ถึงหนึ่งนาทีแต่อันนี้คือไม่รู้ว่าต้องลงยังไงให้มันผ่านวะทั้งอัดยาก็แล้วทั้งแบบเนี่ยเห็นป่ะกว่าเราจะไปเข้าไป อีมันได้เนี่ยเราโดนมันกระทืบเกือบตายเนี่ยเว้ยแล้วถ้าเนี่ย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 ถ้าตายอ่ะมันไม่มีแก้ตัวนะเว้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยเห็นไหมมันก็เลยแบบยังไงอะไม่รู้มันจะลงยังไงอะดิน่ะเห็นไหมมันตายแล้วอะอ่ะอันนี้เป็นซูโม่นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นจะลองเปลี่ยนเป็นเซตผสมดูผสมเก่าว่าจะได้ไหมเออว่ะตอนตอนแรกอะผมคิดว่ามันอาจจะไม่มีผลอะไรมากมันอาจจะไม่เหมาะไม่เหมาะแหละแค่ไม่เหมาะแหละแต่ว่าก็น่าจะพอลงได้แต่นี่คือแบบโอ้โหมันไม่ได้เลยอะเนี่ยเห็นไหมมันใกล้มากครับผมมันมันตีไม่โดนมันอีไม่โดนอะจะให้เราตีธรรมดาเหรอเนี่ยมันก็ตีได้แต่พวกเนี้ยพอเป็นบอสอะมันไม่ล้มเว้ยเนี่ยถ้าเป็นบอสอะมันไม่ล้มซึ่งถ้าบอสไม่ล้มอะผมก็ไม่รู้ว่าจะโจมตีมันยังไงละนึกออกไหมเนี่ยกว่าจะเข้าไปตีมันได้เนี่ยมันก็ตีตีเราสวนกลับก่อนเห็นปะตีมันไม่ไม่ได้ว่ะแต่ผมคิดว่ามันลงได้แหละแต่ก็อย่างที่บอกอะไม่เหมาะไม่เหมาะไปหาเซตพงไพมายิงดีกว่าเอ๊ะต้องตีมันยังไงอะเนี่ยมันหนึ่งนาทีกว่าแล้วเอาจริงๆอะลงลงเกรฟมันไม่ควรจะใช้เวลานานขนาดนี้อ่ะผมจะลองพยายามลงให้ดู เนี่ย ทำไมมันไม่โดนวะ มันจะต้องตี ตอน อืม ไอ้นี่ก็ อีบ่อยเกินอะ โห ไม่โดนว่ะ <laughs> ไม่มีปัญญาตีมัน เออ อืม ตายแล้วตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เก็บเงินก่อน น่ะ ผมตีมันไม่โดนอ่ะ เฮ้ย โดนแล้วเว้ย เดี๋ยวลอง ลอง ดับเบิล ก่อนแล้วกัน มันมึนได้ไหม บอสตัวเนี้ย อือหือ ลอง ดับเบิล นะ อ่า ต้องรอมัน skill เสร็จนะ เดี๋ยวรอมัน skill เสร็จ รอมัน skill เสร็จ โอ้โห ไม่โดนอีก อ่ะ รอมัน skill เสร็จ โบ๊ะ ไม่โดน <laughs> โอ้ ไม่โดนอ่ะ อะไรวะ skill ไม่โดนเลยอ่ะ C แล้ว ระดับ C แล้ว ไม่ได้แหละ มันไม่ผ่านแล้วอ่ะ น่ะ ไม่ได้ ผมว่าไม่ได้ ไม่รู้จะลงยังไง เออ ถ้าใครมี trick หรือวิธีอ่ะ บอกหน่อย เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าต้องลงยังไง ถ้าเราเล่นพงไพ่ใช่ไหม เราก็ยิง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  คือจังหวะที่จะทำ damage ได้คือตอนที่มันเดินอ่ะ มัน มันไม่โดน อ่ะ คอยดูนะ เดี๋ยวมัน มันเดินนะ มันเดินปุ๊บปุ๊บ อื้อหือ ไม่โดนอีก ไม่โดนว่ะ ไม่รู้จะตียังไงละ อ่ะ ปล่อยมันตีตายแล้ว ออกเลยแล้วกัน ไม่รู้จะ <laughs> เหลือ เหลืออีกไหม เหลืออีกป่ะ บัตรเรา เหลือทีนึงว่ะ ลองเอากลับเป็นซูโม่ดูแล้วกัน ลองเอากลับเป็นซูโม่มา ลองดูนะ มันไม่ได้จริงเหรอ เฮ้ย มันต้องได้สิ มันต้องได้บ้างอะ ผมว่ามัน อย่างน้อยมันก็ต้องได้บ้างอะ อืม เนี่ย อย่างไอ้บอสพวกเนี้ย ตีได้ เพราะมัน มันมึน โอ้ย โอ้โห โอ้โห ตาย เห็นไหม ลงไม่ได้ว่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราทำเซตถูกๆแบบเนี้ย มันก็ต้องแลกด้วย แลกด้วยการลง ลงไอ้ดันพวกนี้ไม่ได้ ลงดันเกรฟไม่ได้ แต่ว่าไปลงดันอื่นน่ะ ได้สบาย สบายเลย ลงจีนลงอะไรผมบอกเลยสบาย ลง เดี๋ยวเราลองไปลงแบบ ไอ้กดผิด ลง อ่ะ ลง เรามีบัตรอะไรบ้างเนี่ย เราเหลือโรงแรม โรงแรมสบาย ฮาเลมอ่ะ ลองฮาเลมให้ให้ดูสักรอบนึงแล้วกัน ลงเกรฟไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ อืม คือผมไปลองหาดูคลิปเขาลงกันแล้วนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เซตที่มัน E ได้ระยะไกลๆอ่ะ ถ้า <coughs> เป็นผสมใช่ไหม ผสมอ่ะ มัน มันระยะไกลนะกว่ามันจะเดินมาถึงอ่ะ เออ มันก็เลยได้ เนี่ย อย่างถ้าลงฮาเลม เอ้ย ลงฮาเลมเนี่ยสบายเลยนะ บอกเลย ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย ไอ้พวกนี้เราไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้ย กำลังโม้อยู่ นี่ เห็นปะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละเนาะ ถ้าอยากจะได้เซตมาเล่นจริงๆอ่ะ อยากจะทำของถูกมาเล่นคุณก็ต้องแลกกับการที่มันลง ลงเกรฟสี่ไม่ได้ ซึ่งเกรฟสี่เป็นดันที่จบไว ทำรอบได้ไว แล้วก็สามารถรับจ้างเก็บเวลได้ที่เกรฟสี่ แล้วก็รายได้ดีด้วยนะ จากการรับจ้างนะ จากการรับจ้างนะ แต่ถ้าคุณจะจะฟาร์มตังฟาร์มอะไรพวกนี้ก็ลงดันอื่นได้สบายอยู่แล้ว แต่เกรฟสี่อ่ะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย แต่ผมลงร้อยรอบไปตอนนั้นน่ะ เหมือนเขาปรับ rate ใบบวกมันออกยากขึ้นน่ะ <coughs> สงสัยแล้วต้องเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย เปลี่ยนเป็นพงไพอะไรแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย โอ้โห ถ้าลงดันอื่นเนี่ย เห็นปะโอ้โห เนี่ย ลงดันอื่นเนี่ย สบายครับ เห็นปะง่ายๆเลย <coughs> อ่ะ ถ้าทำเซตถูก ก็คือเซตผสมเก่าเนี่ย ตัดใจจากการลงเกฟไปเลย ไปหาลงอย่างอื่น แต่ผมคิดว่ามันมันลงไอ้นี่ได้นะ ลงไอ้นี่ได้อะ hard ได้ ผมว่าลง hard ได้ เซตนี้ลง hard ได้แน่นอน แต่พงไพอะลงไม่ได้ <laughs> เออ ไม่ใช่ลงไม่ได้ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ พงไพไม่เหมาะ แต่ก็ลงได้แหละ อืม เห็นไหมดันพวกนี้ลงง่ายๆเลย <coughs> แต่ดันเกฟมันมีจังหวะที่เราตีบอสไม่ได้เลยอ่ะไม่ใช่แบบ ผมพยายามแล้วนะผมผมผมลองลงหลายรอบแล้วนะพยายามหาวิธีแล้วมันไม่ได้อ่ะ ทำไงก็ไม่ผ่าน เซ็งอ่ะ ไม่เซ็งหรอก <laughs> เราไม่ใช่สายลงดันอ่ะเราสาย สายคอนเทนต์สายคอนเทนต์ เนี่ยนาทีครึ่ง แต่จริงลงเกรฟอ่ะมันจะ หนึ่งนาทีอ่ะรอบละหนึ่งนาที อืมถ้าอยากจะลงเอ้าอะไรวะเนี่ย ถ้าอยากจะลงเกรฟจริงๆอ่ะ เว้ยทำไมไม่โดนอ่ะ อืม ถ้าอยากจะลงเกรฟจริงๆนะก็หาเซตซะเซตที่มันเป็นระยะไกลอ่ะลิงก็ได้ แต่ว่าลิงก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ผมว่าเหมาะสุดอะพงไพ่เว้ยในการลงเกรฟ แล้วก็ เอ่อกาแล็กซี่โอเวอร์โหลดอะไรเงี้ยเหมาะแต่โอเวอร์โหลดน่าจะหนักไปถ้าใครทำโอเวอร์โหลดนี่ก็คือลงได้ทุกดันเนี่ยอืม มันเป็นการทำเซตหนักๆลงอะ แต่มันเรามันสายทำของถูกแต่มาลงดัน เนี่ย <coughs> ตัดใจนะใครทำเซตถูกๆแล้วแต่ว่าใครมีวิธีอ่ะใครบอกว่าใครมีวิธีที่แบบลงได้ ผมลงได้ครับพี่ผมลงแล้วบอกวิธีหน่อยว่ามันทำยังไง แต่ผมไปหาดูคลิปแล้วเขาลงกันอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซตไอ้นี่กันอ่ะ เซตอะไรวะ กาแล็กซี่อ่ะส่วนใหญ่เป็นเซตกาแล็กซี่กับพงไพที่เห็นนะแล้วก็โอเวอร์โหลด ลิง ยังไม่เห็นใครลง เกรฟด้วย ด้วยซูโม่หรือว่าเป็นเซตที่มันโจมตีใกล้ๆอ่ะแต่เซตที่มันโจมตีใกล้ๆอ่ะ มันก็มีแค่เซตเดียวคือเซตนี้เว้ย เออเพราะมันถูกสุด มันถูกสุดมันก็เลยแบบเอ้ากระเป๋าเต็ม มันก็เลย อืมนั่นแหละ <laughs> แต่ว่า status มันดีนะต้องยอมรับตรงที่ว่าเซตเนี้ย status มันดี ราคาถูกถ้าเทียบกับราคาหมายความว่าเทียบกับราคานะมันจะได้ status ที่โอเคเลยแหละโอเคกว่าเซต อื่นๆในราคาแบบ สมมุติถ้าคุณซื้อลิงอ่ะคุณต้องมีพันแปดพันเก้าอ่ะ แต่ถ้าคุณซื้อเซตนี้ แค่แบบเจ็ดแปดร้อยก็ได้บวกเจ็ดแล้วก็ยังเหลือตังค์ไปทำของ ดี อี ใส่ ให้มัน อีโจ๊กทีเดียวตาย คือเป้าหมายของการ ลงดันทำของลงดันคือ อีโจ๊กทีเดียวตายเว้ย ก็ ถ้าใครอยากลองทำ ก็ให้ตัดใจจากเกรฟไปก่อนนะหรือถ้าอยากลงเกรฟจริงๆก็ให้ทำเป็นเซตอื่นเพิ่มงบเข้ามานิดนึงทำเป็นพงไพก็ได้ ทำพงไพก็ได้ หรือว่าทำทำเซตอื่นอะเซตอะไรก็ได้ ลองลงมาก็น่าจะเป็นพงไพนี่แหละที่ถูกแล้วก็ โอเคกับการลงเกรฟซึ่งผมเคยมีคลิปที่ผมเอาพงไพไปลงเกรฟให้ดูแล้วลงรัวๆร้อยรอบเลยคือมันทำรอบได้เร็วมากเซตพงไพกับด่านเกรฟเนี่ยเป็นอะไรที่โอเคมากเลย ลงเร็ว จบเร็ว แล้วก็เหมาะกันมาก ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้มาลองลงให้ดูนะ มาทำข้อเสียให้ดูว่าถ้าทำของถูกแล้วเนี่ย เออราคามันถูกก็จริง status มันดีก็จริงแต่ว่าข้อเสียมันก็มีก็คือมันก็ไปลงเซตมันไปลงเกรฟไม่ได้ว่ะ อืมประมาณนี้แหละที่ที่ที่มาทำคลิปให้ดูวันนี้นะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย